ตัวที่สองทุกคนกบ
กบกบ
กบตัวที่สองอีกแล้ว ตัวแรก
กบใหญ่ครับทุกคน
อ่า สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับสองบ่าวบ้านงิ้วอีกแล้วพี่น้อง
หาเนี่ยดิน
มื้อนี้มาตกปลาดุกทุกคนพุทธใจเดือนตกปลาดุกพี่น้อง ใจเดือนไล่แห้งอีกทุกคน ในกบตะกบเนาะใจเดือนนะ ปลาเต็มเลย
จุดเนี้ยดินไปตก
ไปตกปลาดุกทุกคนมื้อนี้ ไล่แห้งอีกพี่น้องอีกกระเดือน ใครอยากได้มาเอาเด้อมาขายตัวละถุงถุงละยี่สิบบาททุกคน ใครมักตกปลา
ไป
ทุกคนไปพอกันอยู่คนแหละ
ไปไป
ของไปเนาะของน้ำ นี่ก็มาหอเด้อทุกคนเนาะกดขีดกระเดือนกำลังชิดเบ็ดแล้ว มาพอมานั่นกับบาจาทุกคน บาจาก็นั่งเฮ็ดของหมอกอยู่ฝ่าเบ็ด <coughs> เมื่อคืนนี้ก็เจ้าได้คนละสองตัวสามตัวเนาะ สองกว่าทุกคน มานำกันสามสิบคนนั่งอยู่ฝั่งน่ะสอง มาฝั่งนี้ผู้เดียวพี่น้อง มีคนนอน ยามแดงๆเบ็ดเฮาสิอยู่พูน น้อยๆ ยางมาก็มาตกดิซ้ำ เปียกเบิด โอ้ สบายอีกหนึ่งเด้อทุกคนเนาะ ยามแลงก็ขอกันมาสิเบ็ดทุกคนบ่มีโอเด้ บ่มีโอมีหยังเนาะเฮ็ดงานก็มีโอทุกคนมาหาแนว มาหากับข้าวแลงพี่น้องบ่มีโอ บ่มีเงินแล้วบ่มีโอ เบ็ดทางบ่กงเห็นปะ
มาดึงไม่ได้
ไปถ่ายดูนำกันทุกคนว่าสิได้บ่มื้อนี้ เริ่มค่ำเริ่มมืดไปแล้วเอ้ยเงียบ <coughs> ปลาก็บ่กินเบ็ดเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว มานั่งไปยืนอยู่บนผู้เดียว ครับปลาก็บ่กินทุกคนเลยเริ่มมืดแล้ว ถ้าเบิ่งกันสิเป็นไงพี่น้องตอน เจ็ดแปดโมงพุ่นแหละ นั่งตกไกลๆฟัง กินได้ไหมจากตัวนี้ หิวข้าวก็หิว คิดเตือนทุกคน ปลายังไม่แห้งเหลือเฟือ
ประมาณสามโล สี่คลิปอยู่บ่เลย
เออ
โอ้
เบ็ดจมน้ำทุกคนเอ้ยจักปลายังดึงลงเนาะ
พัสดุ
แห้งเหลือเฟือ
โลมา โลมา
กันเบ็ดบักใหญ่หนึ่ง พากันเคลียร์หา ยุงก็หลายยุงหลายกว่ายุง เบ็ดก็จม สิบ่โตสำบองนางมันบ่ ดึงกันเบ็ดลงไปเลยทุกคนเอ้ยเคลียร์หาอยู่นี่ พิลึกแท้หัวหน้า เจ้าคือพูดคือโพแท้ ใหญ่แฮงใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย เห็นแต่คนเบ็ดลอยอ่องลองอ่องลอง ตัวปลาก็บ่เห็น พิลึกพิลึกหลายพิลึกหลาย ทุกคนเอ้ยเบ็ดก็เสียปลาก็บ่ได้เนาะ บ่เห็นโตปลา เห็นแต่คันเบ็ดลอยอ่องลองอ่องลองไปอยู่ทุกคน
ไม่ไม่เอา
กลุ้มใจจริงๆ
เล่นเฟซอะไรเฟซเนี่ยบ่ อะไร
พากันเคลียร์หาอยู่ทุกคน
แต่เราต้องสามารถอยู่บ่
โยกเขาไปอยู่พี่น้องเอ้ย โยกก็หลาย
โตแล้วมาดูเราเนาะ
<laughs> เดินนั่งบ่ทันแล้ว อันนั้นเบ็ดหาทุกคนคันน้อยๆบ่เห็นเอาเพิ่นเอามันมืด
กำลังที่ลงเบ็ด นั่นนั่นไปกินไปกินไปกิน
<laughs> เนาะตึกถึงว่าโดดมาผู้ดี เอาคิดว่าเพิ่นเตะ
เออ
บัดนี้เห็นแต่คนมันไป <laughs> ผู้องลองอยู่
เรือมันกำลังกินมันยัง เนาะ
หรือว่าว่ามันกินโดนน่ะบ่แต่ว่าถึงว่ามันตื่นโดนมาผู้ดีบ่ ติดบ่
ติดอยู่แต่ว่า ติดกลาง
ละอ่อนอยู่เด้ นี่แหละทุกคนดึงลงลงหมดนี่แหละ ตกปลาได้กบเห็นไหมเนี่ย ตกปลาได้กบเป็นเอ้ยกบตัวใหญ่แฮงอีหลีตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่ทุกคนกบโอ้ สามนี่มั้ง คันเบ็ดก็หาบ่พอพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อ <laughs> คันเบ็ดจมน้ำไปเลยโอ้ตัวใหญ่นี่ กบ <laughs> โดด ปิ้งเนาะ
อืม
ตัวใหญ่เลย
มันนางออกแล้วก็ปิ้งเลยนะ
เออ เหลืองเลย
อืมอืม
<laughs> คันเบ็ดก็หาบ่พอพี่น้องเอ้ย
สวย
<laughs> คันเบ็ดก็จมน้ำไปเลย เดี๋ยวทุกคน กบ บ่แห้วแล้วนะทุกคนไม่แห้วแล้วนะ
ตัดหัวไว้ก่อน
กบก็ได้หอยก็ได้
บ่ดึงสับไปซะเว้ยมันดึงพวกไรเราที่หาเรือ
อู้ เฮาบ่ได้พ่อตัวทุกคนเอ้ยปลา นี่ ตกปลาเดนะตกปลาดุก
เป็นกับคนสองเป็นกับคนสองคนถามโบกล้าเลยนะมานำนี่
บอกน้อยเราเป็นตัวสวยของเขาหรือเปล่าพี่ชาย
ได้ เดินไปตั้งไกลนะ
ไปฝุ่นเลย ก็เจ้าได้สองตัวทุกคนเอ้ยปลาดิ อู้ตัวใหญ่เนาะ ปลา อู้ ผมเป็นปลาเฮาทุกคนเด้อปลาเขานี่ปลา ก็เจ้าได้สองตัวแหละ
เก็บหอยก่อน
เฮายังบ่ได้พอตัวทุกคน ใหญ่เนาะ ตัวใหญ่เนาะ
ไหนวะ
สองตัว
อะไรนะผมจับ
ฮะ
จับอะไรนะ
ไปได้ทุกตัวเลย เขาคือมาเลยทุกคนโอ้เปลือกหอยวะ
ตัวอะไรไม่รู้
โคตรพ่อโคตรแม่ปลา อืม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปพี่น้องไปเริ่มกันมาเสียจะตัว
โอ้มันลืมหลายรอบแล้วนะ ถ้า
มันจะกินรอบหนึ่งกี่ทุ่ม
มันกินตอนไหนอะ
หรือหรือว่ามันมันกินเป็นเป็นเวลาแล้ว
ไม่รู้เลยเห็น เห็นเพื่อน
ยอมยอมยอม
จันกลับเลยเหรอ
กลับแล้ว
ฉันจะก็ไม่ได้
ไม่กระเบ็ดหายไหมไม่เห็นนะ
นะ เขาหย่อนไว้ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่เดิมตรงที่พี่ซาโลแหละหย่อนไปลงไปตกลงไป
อ้าวคันเบ็ดมัน มันไม่มีผักตบเหรอ
มี
ก็อยู่นี่เนี่ย
ตัวที่สองทุกคนกบ
กบกบ
กบตัวที่สองอีกแล้ว ตัวใหญ่ปะใส่ตัวใหญ่ปะ
ใจ
โคตรใหญ่อะ
ครับครับ
ฮะ
แล้วคนทำในดาวของเรา
เออนี่แหละตัวของไอ้ดาวตัวละเสียวทวีค่ะ
บางหนึ่งเขาย้ายมามันโดดบางหนึ่งนี่ โคตรตัวใหญ่แต่ปะ
หลายตัวเนี่ย
ตัว ตัวใหญ่
ตอนกลางวันก็ย่างมามันอยู่ในนู้น
ตัวที่สองทุกคนกบ
ที่อยู่นี่แหละ เห็นมัน
ปลาไม่ได้แล้วแต่กบ
กบสองตัว
สองตัวเลย
กำกับ
กบดำมาตัวนี้
ลำกับทอง
เออไม่เหมือนกันเนาะ
มันกบทุกคนมันกบ
ฮัลโหล
ไม่ ไม่มันปลากับมันกบ
ไม่เอาแล้ว
ในสองครบแล้ว
วันนี้ สองตัว
แก้วนะในสองครบแล้ว
ผ่านเรื่องนั้นเลย
จะมา เห็นปะ
เออ กบใหญ่ครับทุกคน ไม่เอาแล้ว
<laughs>